เอาไปแต่ตัวดีแล้วแต่ตัวดูดีแล้วครับไอเช็คอยู่ไหนวะเนี่ยเมื่อไหร่เราเป็นตลกความสาษารถใช่ไหมนี่ของสัมภาษณ์ครับเมื่อเมื่อตอนมัธยมศึกษาปีที่สองที่เคยเล่นยิงจุดร่างไทยกันไหมวิชาภาษาศึกษาหรือเปล่าแน่นอนครับเคยได้เกรดสี่มาเรียนมาเกรดสี่ตั้งแต่ยังไม่จานเลยนั่นคุณคิดไปเองคิดไปเองเปาก็คือปัญหา อานไปดแล้วอนอไรลูกหน้าอันรายหไว้ใจผมขมาครับอะไรเราจะมากระดกันหกสูงกัหกสามับอันนี้น้องๆหนู่อยาทามเพะกอยาอันตรายมากหากไม่มีที่ต้องเลื้ยงขีไก็อดูกันครับหกสูงครับมิวสิกหนจับตาดูให้ดีๆนะครับ จริงพี่เจ็บจริงอันนี้หกสูง่เลยหรือเปล่าโอเคหกาเจาเจ้าก็ใส่แม่จริงนตายนานีเอาไตอนเช้าลคยเคยป่เคยเคยไปสวนช่วยกันทำสวนลูกดยดย้มาโอเคอาสลูกเขายังไงกัน

แว่าเดี๋ยวโฟมไมเคิลเลยนี่อันนี้ร้อนอันนี้เป็นความสามารถน้องอัดเนาไปเยี่ยมมาจาก L A L A ฮะก็คือไมเคิลแจ็คสันนี่แบบเป็นราชาเพลงเลยนะเพลงบ๊อบเพลงบ๊อบบ็อบตลอดอ่ะมาจะไม่เชื่อตลอดกาทำได้เชื่อมาทำได้เดี๋ยวทุกคนจับตาดูให้ดีอ่ะเอามิวสิกครับเอาเขอเสียงตัวให้ มีแรงของเขาแล้วอามุนลอก็าโหนอยะหมนล้อโ่ล้อยไม่มีใครได้มาเจอโอ้นี่เต LA นี่ LAOS ือาว่านี่นี่นีรนนี่นนี่นี่ี่นี่่่ีี่ที่นี่ไม่ใช่ีรนี่ โจโจถ้าต้องการดูอีกรอบเอาเชียวมีก้อนนะทับสวัสดีครับนี่ทีเด็แฟนไปเดินกระดูกหักแล้วนะเนี่เอาละครับคุณหมอจบเพียงการแสดงเพียงเท่านี้ครับผมเพราะว่าเหลืออีกสองการแสดงที่ที่เด็ดจริงๆจะพึ่งกลับไปไหนนะครับสวัสดีคุณพอรับคุณตาครับผมครับเอามาแล้วครับทีเด็ดของเรานะครับดูว่าสวยยังว่าอย่างไรสวยงาม Terima kasih telah <laughs> menonton!